สวัสดีค่ะ รัฐบาลไทยงวดวันที่ 1 ธันวาคม 2565 มาแล้วนะคะ ทางช่องจัดทำข้อมูลเป็นสื่อกลางแบ่งปันข้อมูลเท่านั้น เพื่อแนะแนวในการเสี่ยงโชค สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล การลงทุนมีความเสี่ยง โปรดศึกษาหาความรู้หาข้อมูลก่อนการลงทุนและโปรดใช้วิจารณญาณในการชมด้วยนะคะ งวดนี้บนนะคะ แอดเน้น 675 657 นะคะ แล้วก็ 7557 ค่ะ นอกนั้นเป็นตัวรองนะคะ ส่วนล่างนะคะ แอดเน้น 92 93 นะคะ รองก็ 91 94 95 นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ถูกปังปังปังกันทุกคนนะคะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ ที่เข้ามาชมนะคะ